จนกระทั่งเขาได้เดินไปถึงทางแยก ซึ่งเขานั้นจะต้องเลือกเดินไปทางใดทางหนึ่ง โดยเส้นทางที่อยู่ด้านขวามือของเขาเป็นเส้นทางที่สว่างไสว ส่วนทางด้านซ้ายมือกลับมืดครึ้ม แต่เพราะกรรมได้บังตาไว้ จึงทำให้มิตรวินทุกะเลี้ยวเดินไปตามเส้นทางฝั่งซ้ายมือ เพราะเขาเห็นเป็นเส้นทางที่สว่างไสว และสุดท้ายแล้ว มิตรวินทุกะก็เดินไปจนถึงอุสุทธนรก มิตรวินทุกะนั้นไม่รู้ตัวเองเลย ว่าได้เดินทางมาถึงนรกแล้ว แต่เพราะผลแห่งกรรมชั่วที่เขาเคยกระทำมาทุกอย่าง ทำให้เขาเห็นอุสุทธนรก เป็นเมืองที่ดูรุ่งเรืองสวยงาม ชายหนุ่มรู้สึกยินดี และคิดว่าเขานั้นมีบุญมาก ที่ได้มาพบกับเมืองที่สวยงามเช่นนี้ มิตรวินทุกะจึงไม่รีรออะไรแล้ว เขารีบวิ่งเข้าไปในนั้นทันที ซึ่งตลอดเส้นทางที่เขาเดินผ่านไปนั้น ก็มีคนที่เคยทำบาปชั่ว ถูกทรมานในรูปแบบต่างๆ และทั้งหมดก็ส่งเสียงร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวด แต่สิ่งที่มิตรวินทุกะเห็น กลับแตกต่างกัน เขาเห็นผู้คนในชุดสวยงามกำลังเต้นรำกันอยู่ และใจของเขานั้นก็รู้สึกคลึกครื้น จนอยากจะเข้าไปร่วมเต้นรำด้วย